เอาคนต่อมา ชื่อ
ทุงครับ
เขียนชื่อตัวเองถูกวะ
ถูกครับ
เอามาเขียนอ่า เขียนใต้เส้นนะ ชื่อนามสกุลนะ เขียนชื่อนามสกุลภาษาลาวนั่นแหละ
เป็นครับ
เอาไหนบอกว่าเป็นอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ครับ
เอาเดี๋ยวถามก่อนว่า ฟังแล้วฟังภาษาไทยที่ผมคุยพูดนี่รู้เรื่องบ่ นี่ฟังภาษาที่ผมพูดเนี่ยรู้เรื่องไหม เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจดีเนาะ
ครับ
เข้าใจแบบไม่ต้องใช้ล่ามแปลเนาะ
ครับ
มันภาษาใกล้เคียงกันบ่เนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ย
ครับ
อืม ชื่อยังก่อนเนี่ย
ชื่อทุงครับ
ท้าวทุงเนาะ
ครับ
นามสกุล
จำไม่ได้ครับ
จำนามสกุลไม่ได้
ครับ
ไม่ ชื่อเล่นชื่อหยัง
เดียวครับ
ชื่อเล่นก็ทุงนี่บ่
ครับ
อายุจักปี
แปดปีครับ
แปดปี จำวันเดือนปีเกิดได้บ่
ไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วเวลาใจ Happy Birthday ล่ะทำไงอ่ะ ฮะ เคยจัดวันเกิดบ่ เคยจัดวันเกิดตัวเองบ่
ได้ครับ
ไม่เคย
ครับ
อืม จะได้เป่าเค้กบ่ซั่นน่ะ หืม จะเป่าเค้กยังไงบัดนี้บ่รู้จักวันเกิดเจ้าของ
ไม่ได้เป้า
ฮะ
ไม่ได้เป้าเค้ก
บ่เคยเป่าเค้กจักเทื่อ
ครับ
อยู่หน่วยไหน
หน่วยห้าครับ
หน่วยห้าบ้าน
โพนแก้วครับ
อ๋อคือว่าหลายแสนหน่วยบ้านบ้านโพนแก้วบ้านบ้านใหญ่บ่
ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ครับ
บ้านโพนแก้ว เมืองยมราชบ่
ครับ
แขวงคำม่วน พ่อชื่อท้าวอะไร
คณิตครับ
ฮะ
ท้าวคณิตครับ
ท้าวอะไรนะ
ท้าวคณิต
ฮะ
คณิตครับ
คณิต
ครับ
คณิต
ท้าวคณิต
ขยิบ
ครับ
เขียนจังไหนเนาะท้าวขยิบ เท้าขยิบมันนามสกุลมีบ่
มีครับ
ฮะ
บ่มี
บ่มีแม่เด้นางหยัง
อาทิตย์ครับ
นางจิต บ่มีนามสกุล มีบ่
บ่มีครับ
มีเบอร์โทรบ่อ่ะ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะเคยถูกจับอยู่ในประเทศไทยไหม
บ่เคย
ไม่เคย คดีนี้รับสารภาพไหมเขาตั้งข้อหาว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย
รับครับ
รับสารภาพเนาะ สูงเท่าไหร่ เอาวัดดู ถอดไม่หรอก ถอดไม่หรอกถอดแม่
คุณแม่
อืม ประมาณเท้าคิดดิ เท้าคิดเท้าคิด มีสภาพหกสิบไหมแต่อาจจะว่าถึงหน่อยแต่ประมาณนาทีเต็มคง มานั่ง เท้าทุง หนักเท่าไหร่
สี่สิบ
หนักสี่สิบ มีรอยสักอะไรอย่างบ่
บ่มีครับ
เฮาศาสนาพุทธอยู่บ่นี่ รู้จักศาสนาบ่
ครับ
คือการกราบการไหว้น่ะ
ครับ
เก้าครับ
กราบเฮามีพระบ่พวกเมืองเหลืองมีบ่
มีครับ
มีครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
พระเป็นพุทธบ่เออศาสนาพุทธเนาะ
ครับ
เรียนจบชั้นไหน
ปหนึ่งครับ
เอา จบเด้
ครับ
จบแค่จบปหนึ่งบ่เข้าเรียนอยู่ปีเดียวติ
ครับ ครับ
มีลูกมีเมียบ่
บ่มีครับ
เอาเดี๋ยวเขาเขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาอย่างเอา เขาเอาลักษณะทุกคนเนี่ยมาพร้อมกันแม่นบ่
ครับ
เขาไปจากไหนมาจากไหนเนี่ยคนทุกคนอยู่ว่าหมู่บ้านเดียวกัน แม่นบ่
ครับ
เขาออกจากบ้านจักโมง
แปดโมงครับ
แปดโมงของมื้อใด
ฮอต
แปดโมงของมื้อนี้บ่
เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี่ออกจากบ้านน่ะ
นี่แหละครับ
มันนี้ออกมาวันนี้แปดโมง
แปดโมงครับ
ออกจากบ้านมื้อนี้แปดโมงเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม เวลาประมาณ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เขาเดินเท้าออกมาบ่ เดินบ้านบ้านนั่นบ้านโพนแก้วอยู่ทางไหน
ทางแวะยมราชลงไป
เขาข้ามท่าใดเนี่ย เขาข้ามท่าใดเอา
ก็ไปซ้าย
มันอยู่ตรงตรงข้ามกับบ้านไหนของประเทศไทย
ความละ
แรกนะ
อืม
ฮะวันแพง อยู่ไสก่อน
ผมข้ามที่ตะแคงเนี่ย
ฮะ
ถึงถึงมันจะค่อย
เขาข้ามบ้านไหน
ค่อยฟาดมา
ฮะ
ฟาดมาทางกนคร
นากาท่าสิ
นะครับ
นะครับ
ตรงข้ามบ้านนากาท่าเขาข้ามมาบ้านไหน
อาจารย์ความ
นั้น
มันชุดละ
มันไม่ใช่
จำบ่ได้
จำมาแล้วครับหลวงจะคิดว่า
เอาเรือเขาบ่ยึดมานำบ่ที่ไหน
ยึดกันแล้วครับ ยึดเรือนั่นละโอ้ย
เขาข้ามมากับเจ้าหน้าที่ก็เรียกตรวจพอดีบ่
ครับ
แม่นบ่
คือดีขึ้นมาฮอตแล้วพอดีเลย
เรียกเลย
ครับ
อืม แล้วเขาเลยจับมาจับผู้ตัวมาเนาะ รับสารภาพเนาะพรุ่งนี้ฟ้อง มีฟ้องตัดสิน อืม ของมันชื่อหยัง
ลืม
ฮะ
ก็ลืม
กระเลิม
ครับ
ท้าวกระเลิม
ครับ
นามสกุลหยัง
คำจันทร์
คำจันทร์
ครับ
อายุ
อายุสิบแปด
อยู่หน่วยไหน
อยู่ในห้อง
หน่วยห้าบ้านโพนแก้วสิ
ครับ
จำวันเดือนปีเกิดได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ มาพร้อมกัน
ครับ
จะไปเฮ็ดงานอยู่ไสนี่ เขาจะไปเฮ็ดงานอยู่ไส
บ้านลาด
บ่เขาจะไปเฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่บ้านลาด
มาลาดอยู่ไส
อยู่บ้าน บ้านแพง
คิดบันแพงอยู่นะคุณแพงครับ
เฮ็ดงานหยัง
งานยา
มันจะสู้อยู่ครับ
ยาสูบ
โรงงานยาสูบ
ครับ
โรงงานยาสูบอยู่บ้านลาด
ครับ
โรงงานยาสูบ
มันเป็นใบเลยครับ
บ้านลาดเขตบ้านแพงสิ
ครับ
ได้ค่าจ้างจั่งใดล่ะ ได้ค่าจ้างไปไหน ได้ค่าจ้างจั่งไหน
แล้วยาก็เจ้าให้สองมือครับ
ฮะ
แล้วยาก็เจ้าให้สองมือครับ
ว่าไงก่อน
แล้วยาก็เจ้าให้สองมือแล้วยาสำเร็จมือครับ
มาเหมาบ่
หมอครับ
เขาเขาจะมาอยู่โดดบ่ล่ะเฮ็ดงานเนี่ย
บนจะเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
เฮ็ดงานเจ็ดแปดเดือน เขาเคยมาเฮ็ดบ่
เคยครับ
เคยมาเฮ็ดอยู่
มาใหม่ค่อย
อันนี้เขามาใหม่
ครับ
เขาให้ค่าจ้างจั่งใดก่อนจักบาทก่อน
สองหมื่น
สองหมื่น สองหมื่นต่อเดือน
หมดแล้วยาครับ
แล้วยาเลยครับ
แปดเดือนแล้วครับ
ฮะ แต่เดือนได้สองหมื่น
ครับ
โอ้เจ็ดแปดเดือนจังเป็นงานเหมาจังได้สองหมื่นบาททีเดียวบ่
ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจ